モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。どれどれ。
นี่คือ B-SUV สายประหยัดน้ำมัน Yaris Cross และ Nissan Kicks ราคาทางฝั่งของ Yaris Cross จะเริ่มต้นอยู่ที่ 7.89 แสน และจะจบที่ 8.99 แสน ส่วนของ Nissan Kicks จะเริ่มที่ 7.79 แสน และจะจบที่ 9.79 แสน รถทั้งสองคันนี้เป็นรถไฮบริดทั้งสองคัน ในส่วนของ Yaris Cross พลังงานส่วนเกินที่ถูกผลิตออกมาจากเครื่องยนต์จะถูกดึงกลับเข้าไปชาร์จแบตเตอรี่ แต่ในของ Kicks ระบบเครื่องยนต์ของมันจะมีหน้าที่เพียงแค่ปั่นไฟเข้าไปในแบตเตอรี่เท่านั้น และระบบขับเคลื่อนทุกอย่างจะถูกขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ มันก็คือรถ EV ที่มีเครื่องปั่นไฟ แต่คุณไม่สามารถชาร์จมันได้ และเติมได้แค่น้ำมัน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ เราต้องเกริ่นก่อนนะฮะว่าวันนี้เราไม่ได้มาแข่งรถกันนะฮะ แค่เราจินตนาการว่าเรากำลังออกตัวไฟแดงพร้อมกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะให้ Yaris Cross อยู่ข้างหลังนะ มันจะได้ไม่เหมือนเราแข่งกัน
Yaris Cross เนี่ยมีแรงม้าอยู่ที่ 111 แรงม้า แรงบิดอยู่ประมาณ 140 นิวตันเมตร แต่ว่าตัว Nissan Kicks เนี่ยก็จะอยู่ที่ 136 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 280 นิวตันเมตร ก็ Nissan Kicks อ่ะก่อนเริ่มงานเนี่ยก็จะได้เปรียบแรงม้าแรงบิดก็ค่อนข้างเยอะอยู่ เดี๋ยววิ่งตามกันแล้วกันไม่ได้วิ่งแข่งกันเนาะวิ่งตามกันจะแบบจะขับกันทันไหมในกรณีที่สองคันนี้แบบไปเที่ยวแบบเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่สันคิกนี่อาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะ เพราะว่าตัวกูหนักโอเคสันคิกพอแล้วนะ สมมติไฟแดง ไฟแดง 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 ไฟเขียว เฮ้ย ไอ้สัตว์ traction ติดด้วยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย80แล้วอะไอ้เหี้ย100
ร้อยแล้วร้อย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 
คือเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้กูแอบกดใช้โหมดสปอร์ตนะ แต่คือมันเร็วมันไอ้เหี้ยไม่ความเร็วแม่งไต่แบบ ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดเนี้ย
มึง slow car fast เปล่ากูก็ตามมันมาติดๆเนี่ยนั่นแหละก็เอาง่ายๆว่าจริงๆอ่ะก็ถ้าดูตามผล test นะก็เครดิต test ไลท์แม็กเขาก็ Nissan Kicks เขาจะเร็วกว่าประมาณ 1.5 วิวิครึ่งถึงประมาณ 2 วิอะไรอย่างเงี้ยใน0ถึง100อะไรอย่างเงี้ยเอางี้แล้วกันอยู่ที่ skill คนขับแล้วรถไม่เกี่ยวแล้วเนื้อออกว่าเท่าที่ตามๆกันเมื่อกี้นั่นแหละแล้วก็ของ Yaris เนี่ยเขาบอกว่าเขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 25 โลลิตรอ่ะ
ซึ่งได้ข่าวว่าวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่ไม่ต้องเติมน้ำมันนี่
ใช่ตอนที่กูไปโตโยต้าเขาบอกว่า ถังเดียวอ่ะถึงเชียงใหม่ได้เลยน้ำมันเหลือด้วย
แต่กูก็ไม่แปลกใจนะ เพราะว่าถึงจะขับเหี้ยขนาดไหนก็ได้ประมาณ 10 ปลายปลาย20 โลลิตรอะไอตัว Yaris Cross อะ
ใช่ก็ถ้าเกิดว่าตามผล test เนี่ย Yaris Cross อะถ้าอิงตาม Headlight Mag นะ อันนี้เครดิตเขาเพราะว่าเขาทดสอบมาตรฐานเขาอะเนาะมันติดตามข่าวได้ง่ายนะ Nissan Kicks ก็จะประหยัดกว่าตัว Yaris Cross อยู่ประมาณแบบ1โลลิตรอะ
แต่อันนั้นมันคือการทดสอบแช่ความเร็ว บนทางด่วนระยะเป็นระยะทางค่อนข้างยาวนี่ไอรถไฮบริดพวกนี้ส่วนใหญ่จะเสียเปรียบรวมถึง Nissan Kicks ด้วยนี่ถูกไหม
Nissan Kicks เคลมเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยเขาเคลมตั้ง 26.3 นะครับ
ของ Yaris Cross อะก็เคลม 26.3 เหมือนกัน
เขาตั้งใจให้ผลตัวเลขมันออกมาเท่ากันป่ะเพราะว่า Nissan Kicks มันได้เปรียบอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดแบบมันตั้งโปรแกรมให้แบบเวลาทดสอบคือแบบไม่ต้องพยายามใช้แบตให้มากที่สุดอะ
กูก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะก็สุดท้ายแล้วจบออกมาก็คือใกล้เคียงกันอ่ะ โอเคมันอาจจะมีดีเสียต่างกันนิดหน่อยนะ ในส่วนเรื่องอัตราสิ้นเปลืองอ่ะแต่มันอยู่ใน margin of error ที่แบบถ้าเกิดว่าอิงตามความประหยัดอ่ะมันก็ยังเลือกตามที่อยากใช้ได้อยู่อ่ะมันไม่ได้แปลว่าอีกคันหนึ่งประหยัดกว่าอีกคันหนึ่งอย่างเห็นได้ชัดเจนอ่ะมันเข้าใจความหมายกูปะ
แต่ถ้าเราเทียบกับความประหยัดต่อแรงม้าไอ้ Nissan Kicks นี่ได้เปรียบกว่าเยอะเลยนะ
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะทรานแบบว่าแปลออกมาเป็นการใช้งานจริงอ่ะก็เท่าที่เล่นกันเมื่อกี้ก็แบบก็ใกล้ๆกันอ่ะนึกออกปะก็ตามๆกันอ่ะเพราะว่า Nissan Kicks อ่ะก็ถ้าเกิดว่าดูที่ตัวระบบจริงๆอ่ะไอ e-power ของนิสสันอ่ะก็คือมันเอาเครื่องยนต์อ่ะจ่ายแบตใช่ไหมแล้วก็แบตก็วิ่งมอเตอร์แต่ของ Yaris Cross ไอ้ Yaris Cross คันเนี้ยคือของ Toyota แม่งวิ่งผ่านเกียร์ไงมึงนึกออกปะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะของ Toyota มันจะมีอัตราทดตลอดเวลาไม่เหมือนของ Nissan Kicks ที่มันจะมีเกียร์เดียวอ่ะถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบตอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ Yaris Cross มันยังวิ่งต่อได้เรื่อยๆ มันไม่ต้องรอโหมดเต่าหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคนที่เขาใช้ Nissan Kicks ที่เขาไปขึ้นเขาลงเขาอะไรกันน่ะก็ดูก็ไปทั่วไทยได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ถามความต่อเนื่องเมื่อรถไหลไปแล้วถามเรื่องแบบอัตราทดอะไรอย่างเงี้ยเมื่อการแบบขึ้นเขาหรืออะไรประมาณเนี้ย Yaris Cross ก็น่าจะได้เปรียบนะไฮบริดของโตโยต้าในระบบเนี้ย
ใช่มันได้เปรียบเพราะว่าพอมันมีเกียร์มันมีทดได้หลากหลายมากกว่าไงแล้ว Kicks อ่ะพอเริ่มเข้าแบบ high speed นะ แล้วถ้าเกิดเราอยู่ในจังหวะที่แบบเขาเรียกว่าอะไรขึ้นเขายาวๆนานๆหรือแบบไปแบบ Touge Mountain แบบไปขึ้นปลายอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ขึ้นเขาลงเขาเป็นหลายๆสิบกิโลอ่ะถ้าเกิดแบตมันชาร์จไม่ทันอ่ะมันก็ต้องจอดพักอ่ะหรือจะขับแบบเต่าๆไปก็ได้ก็แล้วแต่
ก็อันนี้ก็เคยแบบว่าลองโทเก้เล่นในตัว Kicks ตอนที่เอามารีวิวครั้งที่แล้วอ่ะ คือถ้าเกิดว่าแช่ความเร็วสูงแบบกะแบบว่าตอนนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะกะว่าจะไถแบตให้หมดเลยจะรูดแบตให้หมดเลยมันจะอยู่ได้เท่าไหร่วะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะถ้าแช่สูงๆนานๆจริงๆจริงๆนาที1-3นาทีก็น่าจะเกลี้ยงแล้วนะแล้วพอมันเกลี้ยงปุ๊บอะรถก็จะตัดคันเร่งเหมือนมันไม่มีไฟให้จ่ายอะมันก็เหมือนแบบว่ามันเร่งไม่ออกมันตื้อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะที่แบบ Yaris Cross อะหรือไม่ว่าถ้าเกิดเล่นแพงหน่อยอะเป็นแบบ HRV อย่างเงี้ยเครื่องมันยังมาช่วยจับล้อวิ่งได้ไงมึงนึกออกป่ะไม่ต้องกลัวเลยว่าแบตก้อนเล็กๆจะหมดอย่างเงี้ยเพราะว่าแบต Nissan Kicks อะถ้าจำไม่ผิดอะมัน2กิโลวัตต์เองมันเล็กนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเครื่องจ่ายไม่ทันก็จบแค่นั้นมันไม่มีเครื่องเข้ามาช่วยได้เลยในเรื่อง ในเรื่องของการแบบการหมุนล้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไปตัดสินเองแล้วกันคือเราไม่ว่ากันก็คือดูตามโจทย์การใช้งานก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเอาจริงๆเลยอ่ะในส่วนที่น่าจะชอบ Nissan Kicks มากกว่าก็น่าจะเป็นช่วงล่างอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงล่าง Nissan Kicks อ่ะเนียนกว่าของ Yaris Cross อ่ะ Yaris Cross มันจะมีความแบบ กระป๋องนิดนึงในเชิงที่แบบว่าเวลาเราลูดถนนคอนกรีต
คำว่ากระป๋องมาละเห็นไหมคำว่ากระป๋องมาละ
หรืออะไรอย่างเงี้ยมันโคมคามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงล่างก็ไม่ได้เรียบเนียนไปเลยขนาด Nissan Kicks ถ้าจะให้ว่ากันตามตรงอ่ะ
ใช่ มันเหมือนไอไดฮัตสึมันไม่เก็บขอบอะเก็บขอบหมายถึงแบบเก็บรายละเอียดงานแบบให้มันเนียบให้มันเนียนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอะภายในด้วยอะรู้สึกแบบอย่างที่ว่ากันไปเลยเมื่อกี้แบบดีไซน์ของ Nissan Kicks คือมันไม่ดูมันไม่มีอะไรนะแต่แบบส่วนตัวพอเริ่มนั่งนานขึ้นแล้วแบบถึงแม้ว่า คุณยาริสเนี่ยเขายาริสคอร์สเนี่ยเขาจะได้ซันรูฟเขาจะได้แบบลำโพง Pioneer ได้นู่นนี่นั่นแบบเยอะมากมายแบบแต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่าแบบนิสสันคิกมันก็ไม่ได้ขาดหายอะไรไปอะเอาจริงๆปะ
เอาในเชิงของการขับขี่นะของฮาร์ดนะฮาร์ดก็เอาจริงๆแล้วรวมๆมันก็ชอบNissan Kicks มากกว่านะแล้วก็แบบพวงมาลัย Nissan Kicks ก็โอเคกว่าในเชิงที่แบบ on center feel อ่ะมันหน่วงมือดีกว่า Yaris Cross เยอะเลยแล้วก็ไอตัว Adaptive Cruise ของ Yaris Cross อ่ะเวลาไอตัวเรดาร์มันจับเบรกให้อ่ะรถมันจะมี brake drive ค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกแบบ มันขับแบบขับจับฉ่ายมากๆจนรู้สึกว่าแบบว่ามันจืดชืดจนแบบแล้วบางอย่างก็แบบรู้สึกไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยเนียนด้วยแล้วก็ตัวในเครื่องยนต์อย่างเงี้ยก็มี resonance เครื่องค่อนข้างสูงเวลาที่มันปั่นจ่ายไฟหรือว่าปั่นจ่ายล้ออย่างเงี้ยเสียงมันเดินไม่ smooth เท่าของนิสสันแล้วกันเอางี้
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะ add ก็คือไอ้ตัวที่ฮาร์ดพูดเรื่องไอ้ adaptive cruise control ของ Yaris มันไม่มีเรดาร์นะ มันเป็นระบบกล้องอย่างเดียว เป็นกล้องสเตอริโอมั้งที่มันสามารถจับระยะได้อะมันก็เลยอาจจะแบบไม่แม่นยำเท่ากับพวกระบบที่เป็นเรดาร์
สรุปเลยนะสำหรับขั้นตอนของการขับขี่เนี่ยส่วนตัวพูดตรงๆว่าชอบ Nissan Kicks มากกว่านะทั้งเรื่องแบบว่าความเนียนของเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างเรื่องระบบส่งกำลังหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้สบายใจใช้งานอ่ะสบาย Yaris Cross มากกว่าเพราะว่าเรารู้ว่ามันมีเกียร์ที่คอยแบบแปรผันอัตราทดให้เราอยู่แล้วมันไม่ต้องมานั่งแบบเกี่ยวกับเรื่องโหมดเต่าอะไรประมาณนี้ก็เลยคิดว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียของมันอยู่มันขึ้นอยู่กับการใช้งานจริงๆว่าเอาออกไปแล้วเราสบายใจแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไงก็ยังรู้สึกว่าคะแนนเฉลี่ยยังให้ Nissan Kicks สูงกว่าในเชิงของการขับขี่แต่ว่า Yaris Cross ก็แบบอาจจะตามหลังอยู่ไม่มากแต่ก็สุดท้ายแล้วก็คิดว่ายังไงแล้วอ่ะแต้มต่อในการซื้อรถอ่ะมันไม่ได้มีแค่เรื่องสินค้าอย่างเดียวมันมีเรื่องแบบการดูแลอะไรภายหลังอะไรนู่นนั่นนี่ด้วยซึ่งหลายๆคนอาจจะสบายใจโตโยต้ามากกว่าไง
จริงๆ ถ้ามึงขับตามกูมาเนี่ย เดี๋ยวกูจะพาไปดูศูนย์นิสสันที่ถูกแปลงร่างกลายเป็นศูนย์ BYD เป็นศูนย์ รถจีน เป็นศูนย์ MG อยากไปดูไหม
มึงไปทำ montage มาเลยสัตว์มึงไปหากาแฟกินเลยไอ้เหี้ย
แล้วถ้าจะเลือกซื้อนี่ เลือกซื้อคันไหนครับมิสเตอร์ปูบดี
สรุป <laughs> ถ้าถามกูเหรอ เอาจริงๆป่ะ
เออมาแล้ว
ถึงแม้ว่าจะ หลายๆอย่างจะชมนิสสันนะ แต่กูรู้สึกว่าใกล้บ้านกูมีโตโยต้าไงเนอะ <laughs> ครับเรามาดูด้านหน้าของเจ้า
ยาริคอส
mini crossover ที่เขาเรียกว่า
มินิ เรียก Mini Cross ไหม
มันเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือเขาเรียกว่าเป็น BSUV แหละเอาง่ายๆนะแต่คือความหมายของเราก็คือมันก็คือแบบ 2 รุ่นที่แบบ popular ที่สุดถ้าจะเอาเป็นรถไฮบริดไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะมันจะมีไอ Honda WRV ที่แบบมีแต่คนด่าเนอะวะ
อืม
เออแล้วแบบว่าก็ได้เป็นเครื่องธรรมดาด้วยแพงด้วยแล้วก็แบบว่า option อะไรก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วรู้สึกว่าของ Yaris Cross อ่ะไม่รู้นะรู้สึกว่าลวดลายมันเยอะไปหน่อยรู้สึกว่ามันเหมือนมันมีปากสองชั้นอ่ะมันมีปากบนปากล่างอ่ะคือถ้าเรามองจากมุมเนี้ย มันเหมือนแบบคนมีสองปากอ่ะ
อืม
เออแต่อันนั้นอาจจะเป็นออกแนวแบบดูแบบ traditional มากกว่าเป็นรถทั่วไปแบบไอ้กระจังหน้าเหมือนพวก Almera V Motion นิสสันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าคันนี้เหมือนคนที่แต่งหน้าเยอะมากอะหรือไม่ก็แบบไปฉีดฟิลเลอร์มาจนมันบวมอะ
อ่ะฮะ อ่าใช่เออเออเออเข้าใจ
ต้องไปแยกกันเองแล้วกันว่าแบบคุณชอบแบบ สวยกลมกล่อมหรือคุณชอบแบบเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะฮะคันนี้รู้สึกมันทุกอย่างมันใหญ่เกินไปอะ
มันบวมขึ้นมาแค่มันบวมขึ้นมาใช่ป่ะมัน
มันเหมือนมันไม่ได้เหมือนคนฉีดสเตียรอยด์นะมันเหมือนคนที่ฉีดไอ้น้ำมันบวมอะ
ปูด มันปูดขึ้นมา ฟิลเลอร์ไงฟิลเลอร์ไงเติมฟิลเลอร์เติมฟิลเลอร์
ใช่ เขาเรียก synth oil ปะกล้ามปลอมอะไม่ใช่สเตียรอยด์นะสเตียรอยด์อย่างน้อยมันเป็นกล้ามนะ
แต่ถ้ามองเร็วๆก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามองแบบมองจ้องๆมันก็จะเริ่มแบบรู้สึกอย่างนั้นอะ
สำหรับดีไซน์ที่เก่ากว่า4 ปีผมว่าคลิกยังดูกลมกล่อมอยู่นะฮะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไม่น่ามันยังอยู่ในยุคนี้แล้วกันเอาเออมันไม่ได้แบบดูเหมือนรถเก่าอ่ะ
อืม
เออมันยังอยู่ในยุคนี้แต่มันก็แบบมันก็ก็นิสสันอ่ะก็
ก็นิสสัน
เออแต่ว่าอันนี้มันมาถ้ามองออกมาจากกระจกหลังนี้กระแทกออกมาเลยล้อทั้งคู่เป็นล้อขอบ18ลวดลายก็แบบ
ก็นี่ เฮ้ยอันนี้17
เหรอ
ต้องตัวไอ
อูเทคใช่ไหม
อูเทคเลยมันอ่านว่าอูเทคหรือออเทค
ไม่รู้อะแต่ส่วนตัว17 18แล้วแต่รถแบบนี้
ไฟหน้าใหญ่มากเลย
ยาว ยาว เฮ้ยแต่ว่าถ้าดูแบบที่คลิกอะโครเมียมอะไรข้างหน้ามันดูเยอะกว่าแล้วมันดูพรีเมียมกว่านิดนึงนะ
ใช่คันนี้ดูแพงกว่า
เออมันดูแพงกว่า
ซึ่งมันก็แพงกว่า 20,000 แหละเนี่ยที่บอกว่าไอ้คันนี้ใช้เรดาร์นะ
อืม
คันนั้นใช้กล้องนะ
ใช่คันนี้จะมีกล้องอยู่ด้านบนสองตัวเนาะ
คันนี้ก็มีกล้องนะสงสัยทำงาน2ระบบคู่กันเลยอ๋อใช่ใช่ใช่ของนิสสันทำงานคู่กันเพราะเทสลาก็ทำงานคู่กันเขาบอกเขาไม่ติด
ใช่ แล้วที่ คันนี้ก็ มีทั้งคู่มีกล้อง360องศาครับดูได้กล้องด้านหน้ากับด้านนู้น
Adaptive Cruise ให้ คันนี้ก็มี 360
ใช่ Pre-collision ทั้งคู่ เตือนเบรกฉุกเฉินก็มีครับปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะครับผม
ใช้ได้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 
มีอะไรรู้สึกไงข้างๆครับข้างๆดูตรงนี้เลยก็ได้เนี่ย
ข้างๆเหรอข้างๆก็เหมือนทรงเดียวกันเลยนะ
ใช่เหมือน Yaris Cross เลือกได้ด้วยนะจะเอา two-tone หรือจะเอาสีเดียว
แต่มันมีหลังคา panoramic sunroof เนี่ยฮะ
ใช่ใช่ใช่จริงๆถ้าเป็นตัวอูเทคอ่ะก็เป็น two-tone นะ ไปบวก 60,000มันแพงจริงแบบเออมันได้แบบชุด skirt ล้อใหญ่ใหญ่ขึ้นแล้วก็แบบหลักๆแล้วแบบไม่ต่างอ่ะมันได้แบบดูแบบมันก็ดูมันดูแพงขึ้นหรือเปล่ามันก็แล้วแต่คนอ่ะแต่ข้างก็เหมือนกันอ่ะ
แพ ง เหมือนกันมันทรงนิสสัน GTR เลย
มันเหมือนกันมีลวดมีลายต่างกันนิดหน่อยแต่เออทรงตัดหลังออกมา
อย่างนี้ฮะ แล้วนี่ติดดำเหมือนกันด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็ slope ลงไปแล้วก็
มุกเดียวกันเลย
ประตูเปิดกว้างไหม เฮ้ยนิสสันกว้างอยู่นะ
โอ้ยนี่ก็กว้าง ติดกว้างติดเนี่ยชนหัวออกได้อีกอะ
ใช้ได้ใช้ได้ไปดูข้างหลังไหม
มาช่วงเวลาเราลือรถพวกนี้อย่าง ประหยัดน้ำมันดิ ใช้มาทั้งอาทิตย์รถไปขีดสองขีดกูข้างหลัง คอร์สกูชอบข้างหลัง Yaris Cross มากกว่า
คันนี้เหมือนคอร์สเป๊ะเลย
ใช่
แล้วมีไฟเล็กซัสด้วย
ใช่คันนั้นมันก็ดูนิสสันแหละแต่มันออกเป็นแนวแบบผู้หญิงที่แบบเป็นออกบั้นท้ายอ่ะ มันตรงมาอย่างเงี้ย แล้วก็แบบอย่างเงี้ยเป็นลูกแพรอ่ะ เป็น shape ลูกแพรอ่ะ
อือฮึ
แต่คันนี้มันยังดูแบบบึกๆหน่อยๆอ่ะบึกกว่ามันทรงมันตั้งกว่านะมันทรงย้อยอ่ะนี่มีอันนี้ถ้าตัวพรีเมียมอ่ะตัวท็อปอ่ะ premium luxury อ่ะมีฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดได้เตะเปิดได้เตะเปิดได้ฝาท้ายไฟฟ้า
แต่เปิดได้ด้วย นี่สันคลิก แต่เปิดไม่ได้ไหม
มึงมีกุญแจเปล่า
แข่งกันมาใครปิดแล้ววะงั้น
ฮะ เฮ้ยมึงรู้ป่ะ
หืม
มีเพื่อนกูเป็นผู้หญิง ซื้อมานึกว่าเป็นรถไฟฟ้าด้วยนะเพิ่งมารู้ว่าต้องเติมน้ำมัน
ตายแล้ว ตายแล้ว
เพราะว่าอ่าน ad อะ
ใช่คือ
แบบวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเอารถไฟฟ้าเหรอเอาไปเดินเข้าไปก็แบบซื้อเลยสักพักน้ำมันจะหมดหรือสักอย่างไฟขึ้นมาโทรไปหาเซลล์บอกว่าชาร์จยังไงอะไรเงี้ยบอกว่าเติมน้ำมัน แต่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะก็ใช้ต่อก็แบบเขารู้สึกว่าเขาก็พอใจอะแต่ว่าแค่ซื้อต่อซื้อเข้าใจผิดนิดนึง
พอมันใช้คำว่าแบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% คือมันก็ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% แต่คือคุณเอาน้ำมันไป ปั่นไฟอ่ะ
ไม่ครับมันสองแง่ไงมันเป็นอะไรที่แบบตั้งแบบ keyword สองแง่แรกๆเขาก็ทะเลาะกันเหมือนกันนะแบบคนในคนนอกก็แบบด่าลุมด่าเขานะบอกว่าแบบมึงเขียนกำกวมอ่ะ
ใช่
แต่ตอนนี้ก็แบบเหมือนแบบทุกคนเข้าใจหมดแล้วอ่ะ
อืม
กว่าจะเข้าใจกันก็เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อย
ข้างในรู้สึกพื้นอันนั้นจะลึกกว่าแต่พื้นนี้จะราบกว่าแต่ว่าอันนี้ยกได้ใช่เก็บได้อีกเพียงพอไงนี่พับเบาะได้60-40
แต่นี่มันเปิดได้ 60-40เหมือนกัน
ใช่ความอเนกประสงค์สองคันนี้
ใกล้เคียงกันไม่ได้ตัวเชือด
ใกล้เคียงใกล้เคียงไม่ใช่ตัวตัดไม่ใช่ตัวตัดสิน ไม่ใช่ตัวเชื่อดเลย
<laughs>
พอเราเข้ามาดูภายในของทั้งสองคันนี้ เราจะเห็นได้เลยว่าใน Yaris Cross คุณจะมีลูกเล่นและก็จะมีปุ่มควบคุมลูกเล่นต่างๆ อยู่เยอะมากกว่าเจ้า Nissan Kicks เพราะว่า Nissan Kicks เขาออกแบบมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้ว Yaris Cross เขาเพิ่งออกแบบมาทำให้ Nissan Kicks เนี่ยอาจจะดูสะอาดสะอาดและก็จะดูเรียบๆกว่า แต่โดยรวมทั้งสองคันนี้ก็จะมีออปชันและฟีเจอร์ใกล้ๆกันครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Wireless Android Auto Wireless Apple CarPlay Wireless Charger ช่อง USB ต่างๆ ลูกบิดแอร์ ลูกบิดเสียง แต่ที่จะแตกต่างกันแบบชัดเจน นั่นก็คือเจ้า Yaris Cross เขามี Sunroof และมีแอร์หลัง แต่ถ้าผมยังพูดมาไม่เห็นภาพ เดี๋ยวไปฟังพวกผมเถียงกันต่อเรื่องภายในกันดีกว่าครับ
กูว่านะเว้ยข้างในอ่ะนิสสันอ่ะมันดูเป็นแบบอะไรที่มีเสน่ห์กว่าแล้วกันป่ะ
คืออันนั้นมันเยอะกว่า
มันอันนั้นมันดูแบบมันเหมือนเขาเรียกว่าอันนี้มันดูของใช้แบบเครื่องมือใช้งานเพื่อการเดินทางอ่ะแต่อันนั้นยังดูเป็นรถแบบรถที่วัยรุ่นใช้นิดนึงว่ะ
อันนี้คือก็ต้องบอกก่อนว่ามันจะเสียเปรียบหน่อยนะนิสสันนะเพราะว่าแบบรถมันเก่ากว่าคันนี้เยอะคันนี้ 2020
ใช่ อ่า ใช่
ประมาณเนี้ยมันก็ 4 ปีแล้วนะถ้าจะว่ากันตามตรงแล้วก็ไอจอตัวเนี้ยเอามาจากนิสสันลีฟตอนที่เราสมัยนู้นเลยอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ไอ้เหี้ยจอไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ได้ดีป่ะวะ
ก็เข้าใจแหละแต่ก็แต่ถ้าเทียบกันก็ไม่ได้ต่างกันนะ
ใช่ความรู้สึกแทบไม่ต่างเลยแต่แค่รู้สึกว่าอันนั้นเป็นรถบ้านมากกว่าอันนี้เป็นรถแบบใช้งานเลยอ่ะ
หรอ
ไม่รู้
บิวรู้สึกว่าอันไอคันนั้นอะเหมือนแบบโดนยัดของเข้ามาใส่ให้มันรู้สึกเยอะอะ
อ่าฮะใช่ก็ปุ่มอะไรมันดูเยอะดีนะ
มันดูเยอะมากเลยอะแต่แบบอันนี้คือแบบมันไม่เยอะนะแต่มัน
มันเรียบกว่า
ดูเรียบง่ายอะมันดูเรียบง่ายแต่พอในความเรียบง่ายอะดูดิ
ใช่ ไม่แต่อันนี้กว่าจะได้อ๋อนั่นราคาเท่าราคาใกล้กันอันนั้นตัว VL
อันนี้แพงกว่า 20,000
อันนี้แพงกว่าสองอันนี้มีซันรูฟ
panoramic เนี่ยนะ
เฮ้ยคือเอางี้แล้วกันนะแต่สรุปแล้วอ่ะสองคันเนี้ยคือไม่ได้รู้สึกอะไรกับ interior มากเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันต่อ Apple CarPlay ใช่ป่ะแล้วก็มีจอเรือนไมล์ง่ายๆอ่ะแล้วว่าปุ่มไอ้ปุ่มตรงนั้นก็มีแอร์ลูกบิด control volume อะไรทุกอย่างก็ครบอ่ะเข้าใจความหมายป่ะ
เข้าใจ
มันเป็นรถที่เข้าใจง่ายอ่ะทุกคน
ทั้งสองคันเลย
ใช่ทุกคนใช้ได้แบบไม่มีอะไรตำหนิเคยอาจจะมีแบบ taste ส่วนตัวที่แบบว่าจะชอบส่วนนั้นส่วนนี้มากกว่าอันนั้นก็แบบแล้วแต่ว่าคุณเป็นแฟน
ค่ายไหน
ค่ายไหนมากกว่ากันแล้วอะแต่ส่วนตัวใช้มาทั้งสองคันก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเพราะตัว Yaris Cross ก็ครบอะถ้าเกิดว่าตัว Yaris Cross ในตัวท็อปใช่ป่ะอ่ะเราก็อย่างว่าเราได้ไอ้ panoramic sunroof ใช่ไหมแล้วก็ได้กระจกหน้าเขาบอกว่ากันร้อนเครื่องเสียงพรีเมียมหรืออะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเครื่องเสียงคันนี้ก็โอเคนะแบบไม่ได้แย่ไม่ได้แบบก็คือปกติเลยแบบดีดีแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยสำหรับราคาที่มันให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่
เอ้ยแต่อย่างหนึ่งกูบอกไฟฟ้า
บอกคันนี้สรีระรองรับดีกว่า
โอเคแล้วก็พูดถึงพวกหนังอะตรงนั้นคันนั้นก็ดีกว่า
ตรงนี้มันเป็นหนังก็จริงใช่ป่ะ
ใช่
แต่แบบ มันเอาแขนวางใช่ป่ะ แล้วมันเจอแข็งข้างในเลยอ่ะมันไม่มีบุนุ่มๆมาลองอ่ะมันมีบุนุ่มมาลองนิดนึงแหละแต่มันแบบบางมากจนแบบมันรู้สึกเหมือนไม่มีส่วนตัวไม่ชอบหัวเกียร์แบบ
ยาริสอะ
Honda City ก็เป็น
ไอหัวนี้ใช่ไหม
ที่ไม่มีตัวล็อกอ่ะมันชอบเข้า
ที่มันดึงไปบีไปเลยใช่ป่ะ
D แล้วก็ต้องเลื่อนกลับมา D บางที
ตอนนั้นเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้าแบบไอที่แบบไอคลิกคลิกคลิกแบบนิสสันลีฟไง
อ ย่างน้อยมันแบบมันไม่เลยอ่ะ
โอเคแต่จริงก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคือมันก็ไม่เคยเข้าวืดนะกูเข้าดีได้ตลอด
ไม่เดือดร้อน ดีแล้วดีแล้วกูเป็นคนแรงเยอะไงกูชอบ
อ๋อ มึงรู้ว่าของยาริสมันมีที่เสริมแก้วด้วยนะเว้ยเสริมแก้ว
เฮ้ยคันนี้ก็มี
อ๋อเหรอ โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้นะน้อง
กูไม่ได้อะไรกูไม่ได้อะไรกูแค่บอกเฉย มีแบบวางแก้วได้สองชั้นอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่แต่คัน
อ๋อ
interior สองคันนี้ไม่มีปัญหาทั้งคู่เว้ย
ไม่มีถ้ามอง
แต่แค่กูมีซันรูฟไง
จ้ะแต่ถ้าเชือดกันตอนงานขายอ่ะ คนส่วนใหญ่น่าจะแพ้ซันรูฟ
ถูกต้อง อันนี้เห็นด้วยจบที่ซันรูฟอีกแล้ว
จบที่ซันรูฟไหม
แล้วก็จบที่คำว่าโตโยต้า
แล้วก็จบอ่ะ เพราะว่าโชว์รูมนี่เยอะกว่าเยอะเลย
เออ น่าเชื่อถือน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือเฮ้ยเรื่องแอร์คันนั้นนะเรียบร้อยแล้วนะเขาบอกว่าไม่ค่อยมีเคสแล้วนะ
อ๋อที่เขาบอกมีปัญหาเรื่องคอมแอร์เสียใช่ไหม
ใช่เงียบไปแล้วนะไม่ค่อยมีใครคุยแล้วเคลม
เงียบไปแล้วฮะ
warranty แจกจ่ายย้ายกลับบ้านไป
ดีดีดี
แต่คันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยตั้งแต่ออกมา
ตบมือฮะ แน่ใจเปล่า
ยังแล้วกัน
ไม่แน่ใจเปล่าเดี๋ยวเป็นเหมือนไดฮัตสึคันอื่นๆเปล่า
กูไม่รู้ว่า ไดฮัตสึ หน้าวันนี่แหละ
ประมาณนี้
โอเค ยังไงนี่ติดยังอ่ะเบาะหลังเนี่ยนั่งเป็นไง
ก็นั่งได้แหละไม่แย่มาก
แต่มันแค่ไม่มีอะไรเลยฮะไม่มีแอร์หลัง
ไม่มี
ไม่มีที่พักแขน
ไม่มี
ไม่มีสลูปซึ่ง Yaris Cross มีหมดเลยนะครับผม
เบาะก็ปรับเอนไม่ได้ด้วย
คันนี้ แบบหยุดแบบอย่าแบบมันเขาตายแล้วเขาตายไปแล้วอย่าทำเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ถ้าเกิดใครมาเน้น
อย่าขยี้
ถ้าเกิดใครมาเน้นแบบเป็นรถครอบครัวรถบ้านอย่างเงี้ย
มันจะไปขับดีกว่ามันนั่งนิ่งกว่ารถมันดีกว่ารถมัน
ก็ถึงบอกไงว่าแบบสำหรับคนที่แบบมาเป็นรถบ้านรถครอบครัวเน้นใหญ่
ไม่ Yaris Cross มันเป็นรถแบบ feature อะนึกออกปะ
รถฟีเจอร์แปลว่าอะไร
รถแบบว่าเน้น option อะแต่แบบว่าการขับอาจจะโยกโยกเยกเยกกระป๋องกระแป๋งนิดนึงกระดอกกระแดกนิดนึง
อ่าฮะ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 
แต่แบบว่าบางคนก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องการขับขี่ไงนึกออกปะ
ใช่
อันนั้นแบบเพื่อขาย ส่งพื้นที่และ option ล้วนๆเลยแต่ข้างหลังคลิกมันก็ดูเรียบร้อยหลายอย่างแต่ของใช้เอาจริงๆเข้าไม่มีอ่ะคันนู้นจะเป็น
อย่างนั้น
USB-C นะสำหรับของตัว Yaris Cross อะ
คันนี้ USB-A 2ช่องนะฮะ
USB-A 2ช่องเลยนะส่วนตอนนี้เขาใช้ USB-A กับ USB-C เขาใช้อะไรเยอะกันวะกูไม่รู้อะถ้าเป็นพอร์ตตัวเมียนะ
ก็ปนๆกันแหละ ปนๆกันแหละจริงๆก็ถ้าให้ดีก็เอามาทั้ง2อันแหละ ไหนๆก็มี2ช่องแล้วไปดูคอร์สไหม เบาะ two-tone ด้วย
ต้องตัวท็อปนะ
ไม่เป็นไร
ตัวพรีเมียม luxury
ตัวท็อปก็ยังถูกกว่า
ใช่ ก็ <laughs> สภาพก็เนี่ยมีที่มันครบอ่ะ
ไม่ได้ก็ไม่ได้
เอาจริงๆป่ะถ้ามีก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ขาดมาหลังเนี่ย UCC แอร์หลังที่พักแขนเบาะ two-tone นะครับผมโปร่งใสๆโล่งๆเลยนะครับ
คันนี้มีเหตุผลอะไรมั่งที่จะไม่ซื้อกูถามจริง
กูไม่รู้แต่คันนี้ออกมาเปิดว่า AMG ZS อะราคาร่วงเละเลย MG ประกาศลดราคาเป็นแสนเลยกูจำได้ ก็ ดูดีอะ ดูน่าอยู่กว่า
ใช่
พูดตรงเลย
เยอะเลย
จริงๆ
เยอะไหนลองปรับเบาะนะ
อันนี้ตั้งตรงอันนี้เอ็น
แล้วลองเอนให้ท่านผู้ชมดู ต่างกันเยอะไหม
ต่าง
อันไหนสบายวะ
แล้วแต่ลม
แล้วแต่อารมณ์ให้ตามนี้แล้วกันฮะ คันยังมีอะไรอีกไหม
สรุปนะครับ ทั้ง2คันนี้เนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก แต่ในจุดที่มันแตกต่างกัน มันเลือกลูกค้าจริงๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไป Kicks เนี่ย option ของเล่นอะไรเนี่ยอาจจะไม่เยอะแต่ในการขับขี่ของเขาขับสนุกกว่า อัตราการเร่งเขาตอบสนองได้ดีกว่า มันคือรถที่ทำมาได้ตอบสนองกับผู้ขับขี่ได้ดีครับ แต่ถ้าเกิดคุณไป Yaris Cross แน่นอนครับ คุณเป็นพวกหวานเย็น ขับไปทำงานเช้าเย็นกลับ เน้นฟีเจอร์เยอะ เน้นห้องโดยสารที่ดูหรูหราขึ้น ดูมีสีสันขึ้น Yaris Cross คือคำตอบของคุณครับอ่ะฟังพวกผมเถียงกันมาทั้งคลิป คุณคงรู้อยู่แล้วว่าคุณเหมาะกับคันไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ